สอง สติเป็นเขื่อน ปัญญาเสมือนน้ำเหนือเขื่อน ปุจฉา เราจะประยุกต์ใช้สติในชีวิตประจำวันได้อย่างไร หลวงพ่อวิสัชนา ทุกคนมีสติอยู่แล้ว แต่เป็นสติแบบสัญชาตญาณ ตัวอาตาปี คือตัวฝึกสติให้เป็นปัญญาญาณ คำว่าอาตาปีหมายถึงตบะ หากไม่ฝึกจะมีเพียงโลกิยะปัญญา ซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตหรือดับทุกข์ได้ การฝึกสติแบบสมถะ เป็นการฝึกในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถดับทุกข์ได้ อาจจะดับได้บางส่วน แต่ไม่ใช่ทั้งหมด การเจริญสติคือการทำตบะหรือความเพียร เพื่อให้กายอยู่กับจิต การที่กายกับจิตจะรวมกันได้ ต้องผ่านการฝึกฝน สิ่งนี้จะเปลี่ยนโลกิยะปัญญาให้เป็นปัญญาญาณ การฝึกสติเพื่อไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป ทำให้รู้จักปล่อยวาง ทำให้เราเข้าใจใช้ของอย่างมีสติ เอื้อต่อการใช้ชีวิตส่วนตัว ให้รู้จักความพอดี เพราะรู้ถึงคุณและโทษของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทางพุทธะเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง การใช้สติในชีวิตประจำวัน คือทำตัวเองให้ช้าลงหน่อย เพื่อรู้สึกตัว รู้ถึงการเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ การหยิบจับสิ่งของต่างๆ ให้รู้สึกตัว เราสร้างสติมาเป็นเขื่อน เป็นเครื่องกั้นการกระทบต่างๆ ไม่ให้ไหลตามความเคยชิน สติเป็นเขื่อน ส่วนปัญญาเป็นเสมือนน้ำเหนือเขื่อน